ขอบคุณมากครับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน สำหรับรางวัล ที่มีเกียรติอันนี้ ผมเริ่มชีวิต หน้า จอ เมื่อ 45 ปีที่แล้ว แล้วย้ายมาอยู่หลัง จอเมื่อ 35 ปีที่แล้ว ทำงานมาอย่าง เต็มที่ ทำงานเพื่อให้เกิดงานที่ดี งานที่ หลายคนจะต้องจดจำ มีหลายคนในที่นี้ที่ เคยทำงานด้วยกัน นะครับคุณหน่องก็เคยทำงานด้วยกันมาแล้ว แล้วก็นักแสดงอีกหลายหลายคนในที่นี้ ต้องขอขอบคุณบุคคลเหล่านั้น ที่ช่วยให้ผมได้รางวัลนี้ การทำงานทางด้านละคร ไม่สามารถที่จะทำคนเดียวได้ เราต้องทำงานกันเป็นทีม ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง และทุกคนมีความสำคัญ ทั้งหมด ไม่ว่าจะใครก็ตาม เพราะฉะนั้นรางวัลนี้ อยากจะขอมอบให้กับทีมงานนักแสดงและทุกคนที่อยู่เบื้องหลังขอบคุณมากครับ
ขอแสดงความยินดีกับพี่ตู่ด้วยนะคะ
ครับผมนะยินดีมากๆใช่
เหมาะสมเหมาะสมมากๆค่ะพี่แท่งค่ะต้องบอกว่า
ครับผมถือว่าเป็นบุคคลนะครับเบื้องหลังแห่งปีนะครับนะตัวจริงเลย
เมื่อกี้พี่ตู่บอกว่ามีผู้ที่ได้ร่วมงานกับพี่ตู่เยอะแยะเบื้องหน้าคุณนับไม่ถ้วนเมื่อกี้ก็ขอบคุณไปแล้วแต่บุคคลที่ถือว่าเป็นผู้ที่ถูกสร้างจากพี่
ครับ ฮะ ครับ